ครับ สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เมิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าฝั่งลาว ฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาถ่ายคลิปแทนบ่าวจ้ำม้ำเนาะมื้อนี้เนาะ ไปตามชมกันเลยเด้อ สิไปถ่ายหยังเนาะมื้อนี้เนาะ กลับมาดงมาป่าคือเก่า บ่าวจ้ำม้ำก็อยู่เฮือน
จังได๋ก็ปิ้นหน้ามาถามเฮาไปทางใดวะ
ป้านางจะเว้าหยัง ป้านาง สบายดีป้านาง
เอ้ย สบายดี โอ้ย บ่เห็นทางนี่ กำลังหม่นป่าหม่นดงอยู่ อย่าบอกนะ ผู้ปะพาไปน่ะ ขึ้นน่ะ ปิ้นหน้ามาถามอีกว่าไปทางใดอีกเด้อหั่น
บ่หา นี่เด้ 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 เครือมันนี่
แบบใด
นี่เด้นี่
คนลาวเขาเอิ้นมันหยัง
มันหืบ
มันหืบ คือเครือมันคือสี่เหลี่ยม
เออ นั่นมันลงไปมันก็เป็นมันสี่เหลี่ยม อยู่ไสล่ะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว มันอยู่ทางนั้นนะ มันอยู่ทางอัน มันอยู่ทางนี้
กำลังส่องมันลงไป
ไข่ไก่เครือมัน
มาฮอดป่ามัน ไม่ใช่ เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เมื่อกี้นี่พากันลงทางเนาะ ป่ามันก็สิโคกๆ เนาะ ขุดเบิ่งดูแหละผู้แสบผู้สาวหั่น
จักเครือมันเป็นไงบ้าง ชาวบ้านก็ยังบ่เคยเห็นค่ะ
เครือมันก็เป็นเหลี่ยมๆ คือเจ้าเว้าแหละ สาวดวง เห็นบ่
สบายดีป้านาง อ้าว สบายดี บ่แม่น บ่แม่นขุดเครือ เครือก็บ่ฮู้เด้อ
บ่ได้เครือเคืองแล้ว เครือมันนี่แหละ
เครือมันเหลี่ยมอะนะ
เออ ก็มันนี่แหละ
เรียกอะไร
เฮาหาเอิ้นเครือมันเหลี่ยม แต่
พวกเอื้อยใหญ่เอิ้นน่ะเครือมันเทียม
มันหึบ
มันหึบ ข้อยก็หาก็เคยได้ยิน
มันเลิกบ่
เลิกแล้ว
เออ เด้
ป้า
เป็นว่าผู้ใดถืออัน
เบิ่งคุณข่อยแน่ชวนมาขุดมันน่ะนี่
ป้านาง ก็คือแบบจะว่าขุดกระปุกเงื้องก้นขึ้นหั่นแหละ
ช่วยกันสามคนสี่คนนะ โอ้โห ทางเอื้อยใหญ่ก็เปิดกล้อง
ข่อยว่าข่อยนี่สิบ่อยากเลยข่อย
กินนำกันนะได้ยาวจะบ่อยาก
อยู่ไสเลย
เด้นี่ ยามนี้ก็จะขุดมันเหมือนยามเดือน 6
บ่ฮู้แหละ ยามใดก็อยากขุด เฮาก็ขุด
เทือแหละ มันเหลี่ยม เทือไหลเลยนี่ พวกก่อนเด้ ขุดมันบ่ถืกยาม เขาขุดเดือน 9 เดือน 10 เพิ่นมาขุด
เดือน 12
คิดไผน่ะดิ
ข้อยก็ว่าหาก็เคยได้เห็นอยู่
อยากมายามใดก็มา
เออ อยากไปยามใดก็
อยากไปยามใดก็ไป
มันแม่น
มันคา มันคาต้นอันนี้
แม่นอยู่ เครือมันเหลี่ยม
เบิ่งก่อน เอ้า
หัวมันน่ะสิกินได้บ่หรือบ่
มันก็มีหัวเก่ากับหัวใหม่
เอาดึงออก
คงอยู่บ่ละยามนี้บ่คืออันนี้มัน
บ่พงกะตำเหมือนพง
ตำเอาบ่ ตำมันไปตากแดด
มาขุดเบิ่งสิ
ปะนางซื้อกาแฟนมมานำ เพิ่นย่านหิว
บ่แม่นกาแฟนมเด้
น้ำก้อน
แต่น้ำแข็งล้วนๆ เลย
มีแต่น้ำแข็งบ่ปะ
มันเป็นหัวใหม่
น้ำก้อนมันบ่นั่นแม่ น้ำก้อน น้ำแข็ง ฮะ
หัวเก่ามันอันนั้นแล้ว มันแห้งแล้ว มันเป็นหัวใหม่
มันกินบ่ได้ น้อยก็น้อยก็ได้กระดอก
บ่ได้ หัวมันใหญ่ได้
สั่นของบ่สั่น เขาจะส่ง
เอ้ย อยู่ป่าอยู่ดง มื้อนี้ก็มาพาบุกป่าเนาะ มื้อนี้บ่าวจ้ำม้ำอยู่กับลูก
พนางหักลง
ก็เลยมาถ่ายคลิปแทนเพิ่น
หักลงอีก ขนาดเท้าไก่ก็หักลง บ่เห็นหน้าผู้สาวเนาะ
นั่นน่ะนี่
สบายดีสาวดวง
สบายดี
บ่สบายปานใดแล้ว มาขุดมันเดือน 12 เนาะ
ขุดมันเดือน
12 ของเจ้ามันเป็นเหงา
ปะนางเป็นแม่หาขุดเสียมก็มีนำเจ้านะ
แม่น
พ่อคือเป็นหนาม
อันตัวใดของเจ้าฮะ
อันนี้หาเครือกอย
อ่ะ มันบ่แม่น อันนี้หาเครือเครือง
เออ
เออ
ของอันใหญ่นะแม่น พาเขากลนอยู่ตรงนี้
เอ้า ของเจ้า เจ้าว่าได้สองเครือได้เออใหญ่วะ
อ๋อ อันนี้มัน
หากมันนี่มันลงสองเครือแล้ววะเนี่ย
เออ นี่มันเป็นกะเหลี่ยม มันกะเหลี่ยมคือกัน
นี่เนาะ พี่น้อง หากะขุดได้ส่ำนี้ เลิกเติบอยู่
ก็แม่นหั่นละ เหง้ามัน มันก็แม่นหั่นล่ะ
แม่น มันตัวมีน้ำก็มีเด้ หากต่างแต่ว่าคนเฮานี่สิขุดได้บ่
ครับ ขุดเบิ่งซื่อๆ
ดินก็คือแข็งไป
เขาเคยเห็นแต่ขุดยามเดือน 6
น้องสาวเพิ่นว่า บ่แข็งดอก ดินยามนี้ ดินแถวนี้มันอ่อน
ผู้เสื้อดำเนาะ พาเฮามามื้อนี้ก็ชวนกัน
เสื้อดำ เสื้อดำมาสอง
เสื้อดำมาสองหั่นแหละ แม่นมาสอง
ไปตาได้กินบ่ อันขุดแงะ ขุดแงะหน่อยๆ นี่
ขุดได้แล้วปะนาง มาแม่ปะนาง มาลองฝีมือปะนาง
ไปปะนาง
แล้วก็ขุดไปขุดมาแล้วค่ะปะนางกองก้นให้เบิ่ง
ไม่ใช่ตุ้งน้ำเขาจะเอามากินที่น้ำเด็กว่า
แม่
ทำได้ทันได้กดนั่นน่ะหิวน้ำเลย
เอ้ย ตาย
ใส่ถุงกาแฟนมนะ
ก้นน้ำเฮาใครแน่นอนหิวน้ำ
โอ้ ก็ไปย่างมากกว่าแดด
ก็แปลกอยู่เด้
เขาเห็น
เขาชวนเฮามาขุดมัน
แล้วนี่มันเป็นไม้ดูเนาะ ตัดไปขายปะ
ตัดหยัง
พาปะนางตัดไม้ดูไปขาย
ของพ่อเฒ่าว่า
เขาปลูกไว้เด้
เด้อ บัดถึงเฮือนพ่อบ้านก็จะเอิ้นกันขึ้น
มีเอื้อยใหญ่นำบ่ มีอันนางไก่นำ ผาบาตาย
ผู้ใดมานำกันหมด
ผู้ใดมานำกันแม่นไปนำกันเบิด
ตายเลย
ตาย บ่มีเงินเสียให้เขาแล้ว
ຢ່າອອກຄຳເຫັນແບບນັ້ນເຮີ້ຍ. ເວົ້າໄປແນວໃໝ່ນະແມ່.
ເວົ້າຫຍອກຊື່ໆນີ້ແຫຼ້ວ.
ລາງເທື່ອເຂົາເຈົ້າມາເອົາມື້ແລງນີ້ ບັດເຮົາອີ່ຫຼີແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ເຮົາຊິເອົາເຫື່ອເອົາແຮງມາແຕ່ໃສ? ມາຕັດໄມ້.
ບໍ່ແລ້ວ ຄົນອື່ນເຂົາມາເອົາລະ ເຮົານີ້ແຫຼະ.
ເຮົາຂຸດມັນ.
ບໍ່ເຫັນ ຄັນວ່າບໍ່ເຊື່ອ ຂ້ອຍຊິເອົາຫົວມາຊຸບລົງຂຸມມັນ.
ເຫັນຫົວແລ້ວບໍ່?
ເອົ້າ ຄືໄດ້ຜັກໜອກມານຳ.
ອ້າວ ຂ້ອຍເຫັນອົກຫັກຊ້ຳໃນ.
ຊ້ຳໃນ ປານາງຊ້ຳໃນເນາະ.
ໂອ້ຍ ອົກຫັກຊ້ຳເຖົ້າ.
ປານາງກໍຊິເປີດໃຈແລ້ວເນາະ ປານາງນະເນາະ.
ເຂົາວ່າກິນໃບເບີບົກ.
ຍາມໜາວແລ້ວປານາງເລີ່ມເປີດໃຈເດ້ ຮັບຄູ່ຮັບຄີງ.
ຄົນໄທເຂົາເອີ້ນໃບບົວບົກ.
ຖາມປານາງຢ່າງ
ບ້ານເຮົາເອີ້ນຜັກໜອກ.
ບ້ານເຮົາເອີ້ນຜັກ
ປານາງເພິ່ນຢາກມີຄູ່ຄອງແລ້ວບໍ່ ປານາງນະ ຖາມຈິງຈັງເລີຍ.
ຜູ້ຖາມຈິງຈັງ ແນນບໍ່ທັນໄດ້ເກີດ.
ອ່ອນອັນນີ້ເນາະ.
ໄດ້ຢູ່ບໍ່ປານາງ? ປານາງ
ຮະ?
ໃນໃຈຢາກໄດ້ຢູ່ບໍ່ ຫຼືວ່າບໍ່?
ມັນມີຢູ່ບໍ່? ເສດເຫຼືອຢູ່ບໍ່?
ໃຜເດ້ຊິມາເອົາບໍ່?
ໃສ່ຄຳວ່າເສດ
ເວົ້າ
ເສດເຫຼືອຢູ່ບໍ່? ຖາມມາຊີ້ເລີຍເນາະ ໃຜຊິມາເອົາ?
ແຕ່ວ່າອັນນີ້ແຄ່ເຫງົາມັນຂວດມັນຊື່
ໆ ບໍ່ມີຮອດບ່ອນຊິໝາຍ.
ຈັກຊິໝາຍໃຜ?
ໄມ້ໃສກໍມີແຕ່ຂອງເຈົ້າ ມີເຈົ້າຂອງ.
ປານາງ ປານາງລອງເບິ່ງດູ ຊ້ຳບໍ່ຂຸດກະປູ.
ມັນກົວເດີ.
ພາກັນກິນແກງໜໍ່ໄມ້ໃສ່ກະປູແດງ ແຊບແຊບ.
ຍາມມື້ແລງກໍມາຂຸດມັນ.
ຍາມມື້ແລງຄ່ອຍມາຂຸດມັນ.
ກິນແກງໜໍ່ໄມ້ແລ້ວ ແລ້ວບັດນີ້ພາກັນມາຂຸດມັນ. ເຊົ້ານີ້ຫາເຂົ້າປ່າໜໍ່ໄມ້. ມື້ອື່ນນີ້ບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດເດ້ມື້ອື່ນ ເຂົ້າປ່າພື້ນມື້ອື່ນ.
ຜູ້ໃດຊິຊວນໄປທາງໃດກໍຊ່າງ ວ່າຊິພັກຜ່ອນ ມື້ນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ພັກ. ບໍ່ດີອີ່ຫຼີສາວໃຫຍ່.
ອ້າວ ຂອງວ່າເຈົ້າຊິເອົາຂ້ອຍໄປໃສ ຂ້ອຍກໍໄປນະ ມື້ອື່ນນີ້ເນາະໄກ່.
ຂໍກໍບໍ່ໄດ້ບໍ່ ຖົງກາເຟນົມນີ້.
ຮະ?
ຊິເອົາມາໃສ່ຊຸບໃສ່ມືແລ້ວຊິກວາດຂີ້ດິນຂຶ້ນ.
ເອົ້າ ກໍບໍ່ເຫັນໄກ່ ເຫັນແຕ່ອັນນັ້ນນີ້.
ເອີ ມັນຍັງບໍ່ທັນຮອດ.
ວ້າຍ
ເມື່ອຍກໍປ່ຽນກໍໄດ້ ກໍເມື່ອຍ.
ມັນມາເລີຍ ມັນໄໝ?
ຟາດເປັນແພງຂອງກາເຟນົມກໍເປັນຫຍັງ ເປັນເດັກຊິເຂົ້າຂີ້ດິນ <laughs> ຂີ້ດິນເຂົາເລັວ.
ພີ່ນ້ອງ ຢ້ານເດັກມືອັນດຳ ຫາກແຕ່ວ່າຊວນກັນມາຂຸດມັນ.
ອ້າວ ຮຸບກໍຮຸບບໍ່ໃສ່ອັນແມ່ນໝົດ.
ຄືສາວດວງນີ້ບໍ່ໄດ້ຢ້ານໃດ ຄັນວ່າຂຸດແລ້ວເອົາມືກວາດໂລດ.
ມາສາວດວງມາ
ມາສາວດວງມາຂຸດ.
ມາຂຸດລອງເບິ່ງດູ ເມື່ອຍແລ້ວ.
ຂຸດຈ່ອຍໆນັ້ນບໍ່ໄດ້ເດ້.
ຮະ?
ຕ້ອງຂຸດກວ້າງໆ.
ປາດ ແຕ່ຂະໜາດຂຸດຈ່ອຍໆນີ້ກໍຍັງຫອບແລ້ວເດ້ ຢ່າມາຫຍາດຖົງເຂົາເດີ.
ບໍ່ຍາກດອກ.
ມືຂ້ອຍນະດຳພໍແຮງ ຂ້ອຍມີຂາ
ພາກັນຫຍິບຖ່ານມາກິນ ສາວໄກ່ຄ່ະ
ດຳກະຢ່າມັນ
ສາວໄກ່ກະຊິມາພາຜົວເຜົາຖ່ານເນາະ ບັດນີ້ເນາະ ເພິ່ນກະໄປຮຽນຫຍິບ ຊິໄປຮຽນຫຍິບຖ່ານນຳ.
ເພິ່ນໄປເຜົາຖ່ານ.
ເອີ ເພິ່ນຈະພາຜົວເພິ່ນໄປເຜົາຖ່ານ.
ຄືຢາກເວົ້າສຸດແຕ່ຂ້ອຍເນາະ ຈະເອົາຂ້ອຍມາຂາຍບໍ່?
สาวใหญ่ก็มี คันมีอันขี้เลื่อยก็สิเผาคือกัน
เผาคือกันบ่
อยากเผาอยู่ได้ เผาพอได้ดัง บ่มีเหื่อบ่มีแฮงเฮ็ดดอก ส่ำขายก็ได้ มายากลูกน้อยนำ เจ้าก็ถามนี่แหละ บัดเจ้าไปเมืองไทยเจ้ายาก
ไปเมืองไทยคือว่าบ่ได้เกี่ยงกับยากลูกน้อยเนาะ
อันนั้นไปหาเงินนะ
คือสะดวกไทยแน่ได้ สะดวกยังว่าบ่มีคนเอาให้
ไปเมืองไทยผัด
มันเห็นหัวไปไก่
เห็นแล้วของเฮานะ
ไปตาได้กินบ่
ไอ้
ต้มซั่วหรือต้มแนวใดมื้อแลง
ต้มซั่ว ต้มส้ม
ผักมนๆ แล้วก็ลาบ
ฮะ
ผักมนๆ แล้วก็ลาบ
นี่ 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 มันมากัน
มื้อนี้กะเมียบ่าวจ้ำม้ำมาถ่ายคลิป
เออ นั่นแหละ
แทนบ่าวจ้ำม้ำ
เห็นหัวเก่ามัน
ฝากช่องสาวใหญ่แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย
ของเฮาน่ะ
บ่าวจ้ำม้ำ ชาแนล
มันบ่แม่นอันนั้น
ผัวกะอันน่ะ บ่าวจ้ำม้ำกะให้ไปอัน เอาหัวเก่ามันไก่ ให้ไปเปิดช่อง
หัวใหม่มันขึ้นแล้ว
อาจารย์เพิ่นยังบ่มาเนาะ
หัวใหม่น่ะเห็นแต่ปวนมันนะ
เปิดช่อง
แล้วจักสิให้ไผตั้งให้เฮ็ดให้
เอื้อยมีนาเด้ เรามาวานนี้เราตั้ง
เด้ของเฮาปะนาง
ได้บ่
ได้ เอื้อยมีนา
แต่มันยังบ่แม่นหัวมันได้ มันเป็นแค่
เออ ก็ว่าอยู่
เราตั้งเองเลยเอื้อยมีนา
นี่หัวมัน หาบ่แม่นหัวมันเด้ โอ้ เว้าง่ายฟังยากเนาะพี่น้องเอ้ย คนลาวเว้า
โอ้ย หักเลยไก่ หักก้อยโลด
ใส่มาให้ข้อยเบิ่งแน่ เอามาให้พี่น้องเบิ่งแน่ว่ามันน่ะ
นี่เด้
ปะนาง
ทางมันอันน่ะ พอดีกินเลยทำนี่
บ่เด้อ ข้อยบ่กินเด้อ หัวมันบ่เหงามันนี่ มัน
อันนั้นเหงามันแล้วล่ะ
มันเป็นเส้น
บ่ได้เป็น
ปะนาง ขี้ไล่เลยยังเลือก ข้อยบ่ได้เลือกเด้อ ข้อยน่ะคะแนนมันสูง เอามาเบิ่ง
เอามาเอากระต้มหวานเนาะ
ก็หยอกกันนะพี่น้อง
เอาให้มันได้ก่อนจึงต้ม
เนาะ หัวมันก็สิเป็นลักษณะแบบนี้เนาะพี่น้อง
มาตัว
ไทยมีบ่ หรือบ่ ปะนางมี
เอามายืมในเกือบที่ห้องหัวเขา อุ้ย ข้อยขอตีจะได้บัด
อย่าถึงตก
ย่านหมูคันแข้ว
ขาวๆ อันนี้มันแบบ
เดี๋ยวเราคันแข้วฟาดหมดอีลังเหตุใด เออ บ่แม่นสิว่า ออกแสง
เลิกกะลีดำนี่ค่ะ นี่ดิ
มา ปะนาง ปากกาตา
มาขุดเด้อ มาเปลี่ยนกันก่อน
ท่านไหนปุ๊บได้จะนอนที่ของข่อยหัก
ของข่อยหักแล้ว ข่อยเห็นแต่อันนี้มัน
เบิ่งกระถาขุดในดาบกูว่าอยู่เทิงผา
นี่เด้ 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 นี่เด้
ไปจับกล้องให้ข่อย กล้องหลัง เอางามๆ คือคนเด้ อยู่ทางหน้า โอเค
คือบ่ตั้งว่ะ
ข่อยสต็อปไว้อยู่ สบายดีอีกรอบเนาะพี่น้อง ให้หัวมันจ้ะนะ
อาจจะแนมลงไปจะก็เห็นอยู่
จะขุดจ่อโพดเลยนะ
โอ้ ก็ยังว่าเนาะ ขุดซ้ำมันนั่นนี่เนาะ ก็ยังว่า
เอาขุดแล้วก็หักออก ขุดแล้วก็หักออก กดเกิด
เออ มันขุดลงไปฮอดอัน เป็นแบบคืบหนึ่งสองคืบที่เป็นหักมันก็ได้
เห็นกระโตข่อยอยู่บ่
เห็นหมด
นั่งใกล้ๆ เด้อ จังเห็นแบบถึงค่ะ
เห็นหมดเลย
เห็นหมดเลยบ่
เป็นได้ละไก่
โอ้ พอแฮง ป้า หัวบักใหญ่หนึ่ง ของสาวไก่น่ะ ขุดคือข่อยเนี่ย มือโลดขวัดน่ะ อย่าสู่เอาถุงยางน่ะ เสียเวลา
โอ้ คนบ่มีเล็บ เดี๋ยวเบิ่งเล็บข่อยแน่ผู้ ขนาดบ่อยากให้มันเข้าก็ได้นี่
เขาจ่งบ่ได้เล็บยาวน่ะ มันหัก
มันจีกเนี่ย มันหนึ่งมันจีก
นั่งลงก่อนเด้อพี่น้อง
อย่าทิ้งหลายเด้อกล้องค่ะ ตั้งไว้ก็ได้
เจ้าคือให้ข่อยจับสาวๆ อันนี้กะ
สต็อปก่อน
เออ ได้ โอเคเด้อพี่น้อง
ตั้งเสียงคือบ่ถือกันเลย ใกล้เด้อ
อย่าเหมาะหัวกันกับพ่อ
เหมาะแล้วนะ มันสินั่งเบิ่งเนาะ
อาบึดมาได้
ปะนางขอกินแนะนำ
มันยังบ่ได้ฮอดห้าหัว น้ำสิหมด
หัวหนึ่งก็ยังบ่ได้ได้ เอาน้ำใส่ในเด้อปะนาง
เอาหัวนี้มันขึ้นก่อนดิ
เอาไปทางพุ่น
อย่ายิ้มหวานนะเจ้านี่
ใจละลายนะ แต่เกิดมาเป็นคนก็บ่เคยขุดมันอันนี้จักเทื่อพี่น้อง เคยขุดแต่มันต้นกับมันอิด มันอิดมันด้าง
บ่เคยขุดก็ลองเบิ่ง สิเป็นแนวใด
เคยขุดแต่จิหล่อกับกระปู แต่ว่ามันอันนี้ยอม มันเลิกก่อนสิบ่ขุด โอ้ย ตำกัน
ละลาย ละลาย
กดปุ๊บไปเพิ่น
กัวด้าง กัวยาว ยาวหา เจ้าว่ากัวบ่จักด้ามเสียมเฮามันยาว
ซ้ำนี่ ถือครัวมัน เครือมันใหญ่อะนะ แห้งยาว ถ้าเห็นก็จะขุด เผลอๆ เขาบ่ถึงซ้ำ
ได้แต่ครึ่งหนึ่ง
ได้ครึ่งหนึ่ง
ว่าจะได้กองกดคือปะนางว่า
บ่ ถ้าเขาเจ้าขุดเนาะ หัวมันใหญ่ เขาสิขุดกว้างกว่านี้เนาะ อันนี้มัน
จกบาอัน จกบัดเฮ็ดดากเนี่ย เตี้ยเตี้ย
เฮ็ดดากแง่นี่นี่ว่าปะนาง เอา เอา นี่เด้ เฮาเห็นอีกแล้ว มันยังไง
เห็นอีกแล้วนี่
เฮ็ดแล้วคือแขนสั่นในจกแบบนั้นน่ะ
ไม่ แอมบ่
ดากแง่ๆ
ยิงตามคุ้มมันเลิกเด้ คุ้มเลิกคุ้มตื้น ถ้าคุ้มเลิกเพิ่นก็สิขุดอันจกแล้วนี่ แต่ถ้าคุ้มตื้น
แม่นบ่ ปะนางนั่นบอกอยู่ว่าจกหูอีปูเฮ็ดบ่สิ
ปะนางก็ลองมาขุดเบิ่งดูปะนาง
หักอีกแล้วจ้า
โอ้ย สั่นโพด
อ่ะ ก็มันหักเนาะ ใครอยู่เนาะพี่น้อง ได้แล้ว ข้อมือหนึ่ง สองข้อมือ
แต่นี่ก็หาแต่นั่นก็ได้ข้อมือ ข้อมือนี่ละ
บ่ มันอันนี้ตั้งเป็นอันนี้ ถ้าอยากได้เป็นหัวยาวเลยนะบ่ได้
เอาไปสิซะ ขุดแล้วมันนี่ก็มาน้ำ
มันจะมาขุด
ขุดแล้วก็มาน้ำ
อันนี้นะหัวเก่ามัน
เห็น เห็น
เห็นผู้เฒ่าเขาเฮ็ด
เห็นตัวใหม่อีกแล้วเนาะพี่น้อง
กล้องข่อยซะ เติ้งเลย เพราะว่าตกกันเลยเนาะ
กล้องเมาเหล้า
อ๋อ ปะนาง เขาขุดลงไปฮอดทางลุ่มมันน่ะ บัดฮอดทางสวนมันก็เป็นอัน มันบ่ได้เป็นแหน่จังซี่ดอก มันสิเป็นสวยๆ
มันสิเป็นผงๆ เนาะ
มันเป็นผงๆ ดินนะ เพราะมันสิมีอันหัวเก่า มันเปื่อยเด้ มันก็สิถอดออกง่าย
ผู้เฒ่าเขาเฮ็ดหั่น เขาขุดแล้วมันเขาก็
ถามเพิ่น เพิ่นเคยขุด เขาบ่เคยขุด
เฮาก็บ่เคยกัน เห็นแต่แม่ใหญ่เขาบอก
ยามน่ะเพิ่นถอดเอาน่ะ เฮ็ดไฟเอาสิก็ขึ้นมา
แม่น คันเฮาก้นใกล้ๆ สิฮอดบ่อนมันสุดนะ
3-4 โมงแล้วพากันเข้าป่าพี่น้องเอ้ย
ค่ำๆ แล้วก็พากันเข้าป่า
มาแต่แท้ยามค่ำกับยามเที่ยง ยามค่ำยาม
เจ้านอนเฮือนบ่เป็น
บ่
บ่มีเฮือนนอน
อยู่ลาวบ่เป็นได้พวกนี้
บ่มีเฮือนให้นอน
เคยไป
ก็เว้าให้
แต่เราเพราะว่าขี้คร้านอีกแล้วเนาะ อยู่ลาว
อยู่แล้วล่ะขี้คร้าน อยาก
ต้องไปหาอยู่หากิน
เฮาก็บ่ได้
อย่างหนึ่งก็อย่างหนึ่งบ่
บ่ได้ลอง
เพิ่นได้ไหมนะ
บ่ได้ลองไปตัดฟืนกับป้านาง แล้วก็สิมาเผาถ่าน พอได้ดังจักเทื่อละสี่ห้าโซะ บ่มีขี้เลื่อยก็สิเอาถ่านเอาเนาะป้านาง
แขนป้านางสั่น
ป้านาง
นี่เอาดาบเฮ็ดไว้ที่
ป้านาง
เอาไม้มาแย่
ดาบไว้ที่
ป้านาง
ยังเด้
เฮาไปตัดอันตัดฟืนนะ เฮาก็บ่ได้เอาอันนั้นเนาะ เอาขี้ดินถมเนาะป้านาง
ถมเฮ็ดหยัง
เอาถมมันเผาถ่านหั่นเด้
ก็ได้คือกัน ถ้าเฮาดูขวดขี้ดิน แต่ต้นขวดอีกก็ยากได้มันหนัก
ยุบขี้ดินบ่นี่
โอ้ ป้านางมันขวดเนี่ย มีหุ่นส่วนกันอีก
ป้านาง
ไป
ง่าย หัวใหญ่เติบ
หักเอาเนาะ
ให้มันได้ยาวๆ นึกว่าหักเอาก็ได้
ใจฮ้อน อันแห้งกระเต็ก
จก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 
จกจก
โอ้ย ข้อยขี้เกียจด่า เห็นแต่ก็เห็นแต่อย่าตดแต่กัน
เอาที่สบายใจเลยล่ะ ว้า แขนจนสุดเลยเด้อนี่พี่น้อง
เพราะว่าป้านางเกิดยามอัน ยามมัน
คนขุดเป็น บัดอันนี้เพิ่นขุดตรงกลางเลย อันนี้นะมันเจาะ
แขนป้ามันสั่น
บ่ยะ ป้านางเกิดยังเดือน 5 ป้านางจะมาเบิ่งของเฮานี่
หัวใหญ่บ่
บ่
เอา
ยังบ่เห็น บ่ มันอันนั้น ดินมันก็มันสูงๆ อะเด้
โน่บ่ว่า
ข้อยบ่ฮู้ว่าซุมเจ้าสิมาขุดมันนะ ขุดมันข้อยสิเฮ็ดด้ามเสียมยาว
ๆ ตัดเอาแถวป่านี่บ่ได้บ่
บ่ได้ถือผ้ามาอีกแซมแล้ว
เห็นแล้วเด้อ ปะนาง
นี่นะเครือตัวนี้พี่น้องเอ้ย
ไหน
นี่
โอ้ย เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย
เครือนี้เนี่ย อันไก่เครือนี้ใหญ่อยู่ดิ
ยังว่าอัน มัน
ป้า สุดมือสุดแขนเลยพี่น้อง
ป่าตัวนี้ค่ะมันหลาย มันบ่มีไผเข้ามา
เอ้า
ฮักบ่ ถุงอยู่แล้วค่ะ
บ่มีแนวป้องกันเลย
ปะนาง มาขุด
พักผ่อนก่อนนะพี่น้อง ลูกเลย
ค่ะ
แขน
แขนข่อยก็ยังสุดเลย
ถึงหักไม้
แค่ 17 นาที ทำไม
เราเขาก็เมื่อแล้ว
เมื่อยยัง
เขาได้คลิปเหรอ
ได้แล้วไง เราบอกเครือมันเนี่ย อยู่ได้เจ้ามาขุดนี่
เบิ่งเลย ลองคุยมันดูเดี๋ยวบัดนี้
บ่แม่น มันสิบ่นะ
เติมพลังก่อน
ลองคุยมันเบิ่งก่อนเด้อ
ตัวนี้ ตัวนี้ตัวเก่าเนี่ย ตัวนี้
มา มาให้ข่อยถ่ายลงหน่อยแป๊บนึง นี่มาพี่ มาพี่
เอาหน้าเพิ่นใส่หน้าโต หน้านกกด
มาคน
เจ้าของฉลาด ขุดหาเทียมค่าเจดีอยู่
โอ้ย ยังสิมาปิดคลิปอยู่พี่น้องเอ้ย
มันสิได้เมื่อเลยล่ะ
เบิดแล้วตัวนี้ คมให้กระเดาอยู่บ่
บ่
มีหยังเอาไว้หั่นล่ะ
คมแน่ เดี๋ยวเขาจะพูดเม็ดปฏิวัติแถว
นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ขุดมาได้แล้วเนาะ หัวหนึ่งเนาะ
เฮา
กะบ่แม่นสะดวกขุดเนาะ สาวไก่ผู้เสื้อดำๆ นี่เนาะ คนนางงามเด้อพี่น้อง ยังโสดอยู่เด้อ
ที่บักนะอย่าเบิ่งคลิปนะ
จักหนึ่งยาวนี่ศอกหนึ่งดีกว่า จักเมตรหนึ่งปะนาง ใช่บ่เมตรหนึ่งบ่ได้จ้ะ
ไม่ได้ ครึ่งหนึ่ง
ยาวๆ เนาะ
ใส่ปะนาง
ยาวๆ บ่ปะนาง
นั่นเลยอยู่ในเงา
เอาขุด
อันนี้ อันนี้มันหากินบ่ได้ อันนี้มัน
แต่กินบ่ได้
ได้แต่ขานี่
แม่น
กินได้แต่
กินได้แต่ทางหลุม
ทางกลาง ทางเทิงกินบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นอันนั้น
มันยังเป็นจาวอยู่
แม่น
บ่ มันเป็น
มันเป็นเส้น เอ็นน่ะ
ให้ปะนางขุดอีกเนาะ
ใส่
อันนี้คืออะไรนะคะ
เอ้า หมดแล้วบ่หาไก่
มันสุดเลยดิ
ตรงนี้เราขุดเป็นน่ะ บ่ได้หักคือเฮา เฮาน่ะหักคือสอง
มันลงของไอ้ใหญ่พุตินี่
บ่ เฮ้ย ไม่หันละ จับเบิ่ง เดี๋ยวนี้มันอยู่ในเงา
หามาแหละปะนาง นี่
กับแม่นกล่องคนล้ม
ອັນນີ້ແມ່ນສາວໃຫຍ່ເນາະ ເມຍບ່າວຈ້ຳມ້ຳ ໂປຣໂມດເພິ່ນຈັກເລັກຈັກນ້ອຍເນາະ. ເພິ່ນກໍມາຂຸດມັນສູ່ຜົວເພິ່ນກິນ.
ທຸກຢ່າງໃຫ້
ກິນໄກ່ ຄືຫັກວະ
ອາຫານບໍ່ແມ່ນເດີ
ຫັກບໍ່ນີ້? ຫັກແລ້ວໄກ່ບັກໃຫຍ່ນີ້.
ເປັນເນາະ.
ເອີ ຂາວໆ ກໍ
ທຳໄມ ເບິ່ງດີໆດູ.
ນີ້ຫົວມັນ
ຄືລູກຜັກແທ້.
ດັບຊື່ໆ ເຄາະ.
ຍ່າງເຂົາມາຂຸດ ມາຂຸດຍາມ
ຍາມນີ້ລະວະ ມັນໄດ້ກິນປະນາງ.
ເຮົາເຫັນບັກລຸງຂຸດຍາມດຳນາເດ້ ຫຍັງໃຫ້ຍາມນີ້ກໍຄືຊິກິນໄດ້ຢູ່ ມັນຍັງຂາວຢູ່ນີ້.
ມັນຍັງ ມັນບໍ່ໄດ້ເປັນເສັ້ນ.
ກິນໄດ້ຢູ່ດອກ.
ມາຂຸດຍາມຝົນ ອັນນີ້ເຈົ້າຂອງມາຂຸດຍາມແລ້ງເບິ່ງແຫຼະ.
ເຮົາກໍຂຸດຍາມແລ້ງ
ວ້າ ເລິກອັນນີ້
ຂຸດມັນ.
ເອົາຫັກໃຫ້ບໍ່ປານນັ້ນ
ບໍ່ ຫົວເກົ່າມັນ ຊາເພິ່ນຊາ
ໂອ້ຍ ຈາກຄລິບນີ້ສະດວກຊິໄດ້ຂໍ
ຢ່າພາໄປ ຢູ່ນຳກັນກ່ອນ.
ຈະເຂົ້າໄປໃສເນາະ?
ເຈົ້າ ໂອ້ຍ ເດີ ມັນ 4 ໂມງເລີຍເດີ ໃຫ້ເຮົາຢູ່ນຳ.
ເອົາ ກໍຢູ່ແລ້ວ ໂຕບໍ່ຊິໄປໃສ?
ກໍມີລູກມີເຕົ້າ
ຂ້ອຍ
ກໍມີຄືກັນ.
ເຫັນບໍ່?
ໃຜຊິບໍ່ມີລູກ?
ໂອ້ ຊິປິດຄລິບເຮັດ EP 2 ນີ້.
ຢ່າພາໄປເນາະ.
ໂດຍເນາະ ບັດນີ້ກໍຊິພາກັນຫາຂຸດມັນເນາະ. ຕອນນີ້ກໍຫາກໍໄດ້ເຄືອມັນສາມເຄືອເນາະພີ່ນ້ອງ. ສະດວກກໍຊິຫາຂຸດມັນກັບຊຸມເອື້ອຍໆ ຊຸມປ້າໆເພິ່ນເນາະ. ໂດຍ ຈາກຄລິບນີ້ສະດວກກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປແລ້ວເນາະ. ຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກົດໄລ ກົດແຊ ກົດສັ່ນກະດິ່ງ
ຄືບໍ່ມີນ້ອງ
ເອື້ອຍໆ ພີ່ປ້ານ້ອງໆກໍບໍ່ມີ
ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ສະດວກນຳເດີ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສະດວກເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ. ໂດຍ ຂອບຄຸນຂອບຄຸນ FC ທຸກໆຄົນເນາະ ທີ່
ໂອ້ ຄືໄດ້
ໂອ້ຍ
ຫັກອີກແລ້ວໄກ່ເອີຍ
ເນາະ. ສຳກອງເອົາພີ່ຈັງເນາະ.
ຫົວມັນ
ເອີ ຫົວມັນ.
ສະດວກຂໍຕົວໄປແລ້ວ. ໂອ້ຍ ປະນາງພາສະດວກຫົວຢູ່ນະພີ່ນ້ອງ ສະດວກກໍໂอ๊ຍ
ຕົວນີ້ບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ເອີ
ໃຫຍ່
ບໍ່ແມ່ນຫົວເກົ່າມັນບໍ່?
ຫົວເກົ່າມັນ.
ຄລິບນີ້ສະດວກຂໍຕົວໄປແລ້ວ ກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ.
ສັບນີ້ນະ
ເບິ່ງ ເຮົາຊິພາຍຄືນກໍມີໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ ໄດ້
ໄດ້.
ບໍ່ ມັນສັ່ນເດ້ ເວລາເຮົາເບິ່ງ ເຮົາກໍເຈັບຫົວຄືກັນໃນກ້ອງ.
ອ້າວ ເຈົ້າຂອງກໍຫົວອີກແລ້ວ ຕີແຮງກໍເຈັບຕົວະ.
ບໍ່ ແລ້ວຕີເພິ່ນໃສ່ໄມ້ກັນສັ່ນ ແຕ່ຊຸມເຮົາມັນບໍ່ໃສ່ເລີຍ ມັນອັນນັ້ນ.
ตัวนี้มันอยู่เหงาใหม่ไรอะไรไงเว้ย
มันอยู่เหงาใหม่ คือน้ำปะนางค่ะ มันบ่ค่ะ
ว่าที่เจ้าพูดได้หลายจะหน่อยแล้วก็สิเห็นอีกคลิปหนึ่ง
บ่เด้อ จะแบบก็คือเมือปากัน
เมือปากัน
สิอยู่แต่เฮาสามคน
คนสุดท้ายแล้วนะ มันก็ได้แค่นี้
นี่ ถ่ายรูป
ตัวเก่ามันติปะนาง
บ่ได้ตัวใหม่
เอากุ้มเอาด้วนไป
ใส่
หนึ่ง สอง สาม โอเค
มันสุดเด้
สุดแล้ว
เออ
สุดเท่านั้นแหละ เอากระต่ามาติทางนั้น
บ่ มันสิถ่ายก่อนเรากู
เอาถ่าย เอา เนี่ย เอาสุดแหละที่มาใส่อันนี้นี่ ฉันก็คนนะ ไม่ใช่ควาย
ผม เดี๋ยวเขาสิแอว
หัก แรงแค่สิเห็นยังกิน มีแนวกินก็กิน
ดาวดวง เสมอ
เอา สิสบายดีแล้วบ่ <laughs> สะดวกกับผ้าเตหนบนะ